ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับนัทนะครับจากเพจ Number Nine Option เนาะวันนี้เราก็จะมาฝากเงินนะครับแล้วก็มาเทรดสดกันเลยนะครับแล้วก็ถอนเงิน เนาะ วันนี้เราก็มาเริ่มกันฝาก เงินก่อนนะครับการฝากเงินก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็จะฝากเงินแบบ คิว อาร์ Code นะครับเป็นระบบใหม่นะครับซึ่งก็มีได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วมั้งครับน่าจะจำไม่ผิดนะ นี่นะครับเราก็จะมีหลายธนาคารมากเลยนะครับ ทุกธนาคารยกเว้นออมสินนะครับเพราะว่าออมสินนี้ยังไม่ได้ทำ คิว อาร์ Code นะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็มาเติมธนาคารที่มี คิว อาร์ Code ก่อน ตอนนี้เราก็ไปอยู่ที่ เอฟ ซี บี นะครับแล้วก็เติมไปที่ หนึ่งพัน เหรียญเนาะถามว่าทำไมเติมเยอะขนาดนี้นะครับโอเคท้ายคลิปมีคำตอบนะครับเนาะ ตอนนี้เราก็เติมไปที่พันเหรียญก่อนแล้วก็มาที่โทรศัพท์เราเลยนะครับก็เข้าที่ iBanking เนาะ แล้วก็กดสแกนบิลนะครับชำระบิลนะครับซึ่งหลายๆคนคงเคยสแกนแน่นอนนะครับแล้วก็มาสแกนปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าให้เราชำระเงินเท่านี้นะครับ ก็กดตรวจสอบข้อมูลเลยนะครับว่าเป็น เอ็กซ์ พี Group จำกัดนะครับ ก็กดยืนยันเลยนะครับว่าจำนวนเงินตรงกันนะครับ โอเค สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับโอเคเรียบร้อยเมื่อเรากดยืนยันปุ๊บเงินก็จะเข้าสู่บัญชีเทรดเลยนะครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับว่าเงินจะเข้าทันทีเลย ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปคือเป็นการเทรดนะครับโดยการเทรดของเราเนี่ยเราจะใช้เทคนิค เอส เอ ห้า Analysis เหมือนเดิมนะครับ แต่เราก็จะบวกกับ มีแผนนะครับมีแผนการเทรดของเราแล้วก็เป็น Signal นะครับ บี พี Signal โดย AdCopter นะครับซึ่ง AdCopter เนี่ยเป็นคนปล่อยเทคนิค เอ็ม เอส อาร์ Analysis เนาะ โอเคนะครับนี่นะครับนี่คือแผนการเทรดของเรานะครับว่าแผนการเทรดเนี่ยว่ามีทุนหนึ่งร้อยเนี่ยให้ลงสิบ สิบ สิบ สิบอย่างนี้หมายที่หนึ่งลงสิบถ้าชนะลงสิบแปดนะครับอะไรประมาณนี้เนาะตามเปอร์เซ็นต์ที่เขากราฟ ไอ คิว เขากำหนดนะครับซึ่งถ้าใครอยากได้แผนการเทรดเนี่ยให้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าอยากได้แผนการเทรดนะครับเดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ไปให้เนาะ โอเคนะครับแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเป็นวันจันทร์นะครับผมก็ไม่ค่อยถนัด กราฟวันจันทร์เท่าไหร่ ก็จะให้ AdCopter เนี่ยเป็นคนปล่อยสัญญาณให้นะครับ ไหนก็ว่างตรงกันละแล้วก็ใช้ ของ AdCopter เลยแล้วกันประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ รอสักครู่นะครับ ซึ่งแอดคอปเตอร์ก็กำลังวิเคราะห์กันอยู่นะครับว่ากราฟจะไปทางไหนนะครับ ตอนนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะเสียง จะแหบๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นหวัดนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วฝนตกทุกวันเลยนะครับในกรุงเทพ โอเค ตอนนี้เขาบอกว่าให้ call สาม เอ็ม นะครับ รอมัน breakout แต่ในจังหวะนี้ผมผิดพลาดเองนะครับ ผมไม่ได้โทษใครเลยก็คือ ผมไม่ได้รอมัน breakout นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่มองเนี่ย มันจะเป็นแนวต้านใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขีดไว้ให้เนาะ นี่ตรงนี้ แต่ พอดีว่าผมเนี่ย ใจร้อนนะครับ ก็คือแบบร้อนวิชานะ ก็คือแบบ น่าจะขึ้นต่ออะไรประมาณเนี้ย แต่มันก็ไม่เป็นหวังผลนะครับ แล้วก็ต้องยอมนะครับว่าการมันไม่ขึ้นตามที่เราวิเคราะห์นะครับ ตามตรงเนี่ยถ้าเป็นใจเย็นๆสักหน่อยเนี่ย มันไม่ breakout เนี่ย เราก็ควรรอสักครู่นะครับ มันอาจจะลงต่อก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็รอกราฟถัดไปนะครับ เพราะว่าเรามีแผนการเทรดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราก็ไม่กลัวนะครับว่า เราจะหลุดแผนนะครับ ถ้าเราแพ้กันสามไม้ติดเราก็หยุดนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเนาะ การเทรดที่สำคัญก็คือต้องมีแผนนะครับ แผนรองรับอันดับแรกเลยว่าถ้าเราแพ้เท่าไหร่ถึงจะหยุดชนะเท่าไหร่ถึงจะหยุดนะครับ ซึ่ง target วันนี้ผมตั้งเป้าไว้ที่ประมาณหกร้อยบาทนะครับ หรือยี่สิบเหรียญเนาะ ก็ถ้าครบยี่สิบเหรียญแล้วผมก็จะถอนให้ดูกันเลยนะครับ ซึ่งถ้าถามว่ามันยากไหมกับการยี่สิบเหรียญ ผมว่ามันยากนะ หกร้อยบาทเนี่ย ถ้าไปขอใครอะไรยังไงเนี่ย ผมว่าลำบากนะ แต่ถ้าเทรดเนี่ย มันเหมือนจะง่ายนะครับ แต่จริงๆมันยากนะครับเนาะ โอเค ซึ่งแอดเตอร์บอกว่า อี อาร์ เอส ดี เนี่ย ให้พุทลงมา ห้า นาทีนะครับ แต่ผมก็อยากลองนะครับว่า ห้า นาทีเป็นยังไง ผมก็เลยกดเลยครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ย สัญญาณที่ผมปล่อยเนี่ย มันจะไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ส่วนมากสุดๆเลยก็ สาม นาทีเนาะ แอดบอกว่า ไม่ทันนะครับ กดไม่ทัน ผมก็กดไม่ทันนะครับ แต่ผมกดไปเลยนะครับ เพราะว่าผม มั่นใจนะครับ ว่ามันน่าจะลงต่อนะครับ ซึ่งถ้ามองมุมมองภาพรวมเนี่ย มันเหมือนไซเคิลของกราฟอะครับ เดี๋ยวผมจะ ซูมเอาออกมาดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ จี บี พี ซี ดี คอ ห้า เอ็ม นะครับ คอ ห้า เอ็ม ไปดูก่อนนะครับ จี บี พี ซี ดี คอ M จริงหรือเปล่า อืม ไม้แรกเรากดสิบไปแล้วใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ย ต่อไปเราจะกด สิบเจ็ดจุดห้า เลยนะ เพราะว่าผมคิดว่า อี อาร์ เอส ดี เนี่ยน่าจะวิน นะ จริงๆมันก็วินแหละครับ เพราะว่าผมอัดคลิปก่อนแล้วก็เอามาอัดเสียงที่หลังเนาะ โอเค ไม่ใช่แบบรู้อนาคตอะไรขนาดนั้นนะครับ นั่นก็เกินไปนะครับ อันนี้ก็ มีจังหวะเสียวนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็เราก็บวกไปเลย สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เพราะว่าตอนนี้กำไร อีกกราฟหนึ่งมัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง แล้วก็บวกไป สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แอดคอปเตอร์บอกว่าขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันน่าจะขึ้นแหละ เพราะว่าเห็นแท่งเขียวก่อนหน้าไหมครับ โอ้ แท่งเขียวเยอะมากนะครับ ผมก็เลยมองว่า อืม มันน่าจะขึ้นต่อนะครับ ก็ ไปตามแผนของเราแล้วครับว่าขึ้นต่อเนาะ ไอ้ไม้สอง win แล้ว ไม้แรกยังไม่ win เลยนะครับ ที่จริงไม่ควรทำตามนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นใจล้วนๆเลยนะครับ ว่าเออถ้าไม้แรกแพ้เนี่ย เราควรลงไม้ต่อไปที่ ไม้เท่าเดิมนะครับ ก็คือสิบเนาะ แต่ที่ผมบอกไป สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ย เพราะว่าผม ผมร้อนวิชาอะไรประมาณนี้ว่าเออเนี่ยมันต้อง win แน่เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ก็ win นะครับ แต่ถ้ามันไม่ win เนี่ยเราก็จะ เสียแผนนะครับ เขาเรียกว่าแบบแผนรวนอะไรแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เราก็ win แล้วนะครับ win ทั้งสองไม้เลยไม้นี้ไม้นี้ เจ็ดจุดห้า ใช่ไหมครับ ไม้นี้ เจ็ดจุดห้า อีกไม้หนึ่งมันเท่าไหร่นะ อีกไม้หนึ่งเรากดไป สิบเจ็ดจุดห้า เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ นี่ไม้แรกเนาะ ตามแผนนะครับ ไม้แรก เจ็ดจุดห้า ต่อไปเป็นไม้ที่สอง ไม้ที่สองนี้ก็คือ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เราก็ได้กำไรไป สิบสาม เนาะ ตอนนี้พอร์ตเรามีกำไรประมาณ สามร้อย บาทแล้ว เราขาดอีก สามร้อย นะครับ ตอนนี้เราก็จะกด สิบจุดเก้าแปด เลยนะครับ เพราะว่าเราจะเป็น winning martingale นะครับ สามไม้ติดเนาะ โอเค ตอนนี้ แอดคอปเตอร์ ก็บอกว่า ซี เอ ดี เจ พี วาย คอขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าเออโอเค มันก็ตรงตามกับผมที่วิเคราะห์เลยนะครับ ผมก็เลยกดคอขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงผมก็ปล่อยนะครับ เพราะว่า เอาจริงๆ สัญญาณเราก็เป็นการวิเคราะห์เหมือนกันนะครับ เราก็มาวิเคราะห์ต่ออีกทีนึง ถ้ามันวิเคราะห์ตรงกัน แล้วก็กดตามที่เขาบอกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราวิเคราะห์แล้วมันไม่ตรงเนี่ย เราแบบเขาบอกว่าขึ้น เราคิดว่าลงอย่างเงี้ย เราก็ พิจารณาไว้ก่อนนะครับ โอเค ไม้นี้ก็วินไปนะครับ ตอนนี้ในพอร์ตเราก็มี สิบเก้าจุดสองสอง เหรียญแล้วนะครับ ก็เกือบ ยี่สิบ เหรียญเนาะ ผมก็จะไม่กดต่อละ เพราะว่า พอก่อนนะครับ เราก็กดถอนกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็ได้ทั้ง การฝากเงิน คิว อาร์ Code ได้ทั้งการเทรด ได้ทั้งการถอนนะครับเนาะ โอเคนะครับ ซึ่งการถอนก็เหมือนเดิมนะครับ เราฝากช่องทางไหนก็ถอน ถอนช่องทางนั้นนะครับ เราฝาก เอส ซี บี คิว อาร์ Code แล้วก็ถอน เอส ซี บี นะครับ ชื่อบัญชีก็ควรจะเป็นชื่อจริงนะครับ ภาษาอังกฤษตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ ไม่มีนามสกุลเนาะ เลขหมายเลขบัญชีก็ตรวจสอบดีๆนะครับ ส่วนของผมเนี่ยฟรีค่าธรรมเนียมเพราะว่า ผมต้นเดือนเนี่ยผมถอนครั้งแรกเองนะครับ โอเค นี่นะครับผมก็จะกดโทรหาผู้จัดการทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเร่งการถอนเงินนะครับเนาะ แต่จริงๆไม่ต้องเร่งก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราฝากทางไหนถอนทางนั้นเนี่ยมันก็เร็วอยู่แล้วนะครับ โอเค ถ้าเราจะฝากใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับ ก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปเราด้วยเนาะ แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมไปขอแผนการเทรดได้นะครับ ที่ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เข้าเพจให้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม